โอเคครับ หลังจากการที่อัปเดตเข้ามาใหม่ของเกม Free Fire นะครับ ก็ได้เพิ่มโหมดเข้ามาใหม่เป็นโหมดจัดอันดับ 4-4 นะครับ เราก็จะเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงกันบ้าง นี่เพื่อนเล่นด้วยเลย ลองกัน เรามาดูกัน แล้วมีทริคเรามีทริคบอกนะครับ เรามีทริคบอก เล่น 4-4 เรามีทริคบอกกันนะครับ ว่าฝั่งไหนได้เปรียบฝั่งไหนเสียเปรียบนะครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ ประมาณ 50-50 ครับ ฝั่งไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบ 50-50 ครับ เกมไม่ตึงมาก เกมไม่ตึงมากเกมนี้ สบายสบายอยู่ เสียงดังมาก ฝั่งนี้คือฝั่งได้เปรียบนะครับ ฝั่งแดงจะได้เปรียบฝ่ายฝั่งเราเป็นฝ่ายรับนะเกมนี้ บุกไปเขาได้เปรียบครับ เพราะเราอาจจะวิ่งไปถึงเขา เขาก็วิ่งขึ้นมาบนไดแล้ว เกมนี้เราเสียเปรียบ เราต้อง ขึ้นบ้านอย่างเดียว เกมนี้สำหรับเกมนี้ต้องใช้ M8 ถ้าขึ้นบ้านฝั่งนี้นะครับ จะลูดหัวได้ง่ายมาก นั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้ยหัวหัวหัวกูโดนหัว แต่ไม่รู้เป็นไรนะครับ ช่วงนี้เขาฮิตเล่นสไนกันก็ไม่รู้เป็นไรครับ แต่ผมเจอสไนโอ้โหสไนอย่างโปรอะแม่งสับปังปังปังไอ้เหี้ย เจอทีมไม่ค่อยโหดครับ ชิลอยู่ ปล่อยเพื่อนระยะไกลไปเราถึงเราจะไม่ได้ฆ่าเราก็ต่อระยะไกลไป เกมนี้เหรอเกมนี้เป็น ฝั่งเราที่ได้เปรียบนะครับถ้าเราดันเราก็ได้เปรียบ เรามีสายแคมป์กับสายดันนะ ครับส่วนมากครับนี่ เราซื้อสไนซื้อคามาเล่นกัน นะครับ แต่ผมเล่นไม่เป็น ลองดูคา AW นะครับ นี่ครับทำตามผมนะครับถ้าจะ เป็นฝั่งนี้จริงครับ ฝั่งนี้ได้เปรียบ ดันมาริมเลย ดันมานี่ นั่นไงกูโดน เพื่อนอยู่ข้างบนหมดเพื่อนไม่ลงครับเพื่อนไม่ลงมาเกมนี้ เห็นแม่มึงไม่ลงกันวะไอ้ควายเอ้ย เอาดิเพื่อนนี่สาดไป2 เมตรครับจังหวะนี้สาด2 เมตรหาจังหวะ มาว่าไปแล้วตอนนี้เลือดวิ่ง หาจังหวะการดันไปแล้ว กลางไอวอลครับจังหวะนี้โดนสวนข้างโดนวงบีบไปด้วยมันแบบหัวทิ่มไปครับ จังหวะนี้ครับมาดูซุป พวกคาเล่นกันครับนี่ไง โหดจริงครับ นี่เป็นไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงหัวทิ่มไปดิครับ เกมนี้ก็ไม่ตึงไม่ค่อยตึง คาดเอง ผมได้จับปืนหารถละ ก็อาจจะเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมนี้ แรงพอได้นะครับระยะไกลแต่ก็สู้ M8 ได้ถ้าจะลูดหัวจริง M8 มันกว่า เป็นแพทที่แล้วนะแพทที่แล้ว M8 ลูดหัวง่ายมาก แพทนี้ไม่รู้ ยังไงมันเหมือนมันลดอัตราการยิงหรือเปล่ายังไง แล้วบอกอย่างหนึ่งฝั่งนี้เป็นฝั่งได้เปรียบนะ เพราะสามารถขึ้นหลังคาแคมป์สูงได้ ฝั่งนู้นต้องคอยบุกอย่างเดียว บุกพลาดก็หัวทิ่มเหมือนเขาบอกเลย เห็นแล้วนะ โผล่อยู่นะ ขึ้นเคอร์ฟิวเลยตอนนี้ โอเคมันดันมาละ มันก็จะใส่ไปนะ ใครยิงกู โอ้ เย็ดแม่เอ้ย นั่นน่ะโอ้ยเอ้ย หัวร้อนเนี่ย ถึงหัวร้อนเลยอะบอกเลย บอกอย่างกูคนอารมณ์ง่ายสัตว์ โอ้ เออมึงจะนอนเหี้ยมึงก็นอนเถอะไอสัตว์เอ้ย โคตรกระตุกเลย นี่ไง โอ้ยเอ้ย ไม่สมาธิเล่นนะไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
First blood.
ตอแหลไอ้เหี้ย หาพ่อมึง โดนระเบิด แรงครับ ทีมนี้วันนี้เอามาครับเป็น แรงผมเป็นแรงไอ้ครับ Silver 2 Silver 2หมดเลยยกเว้น PC แรงน่าจะเป็นบอล3 บอล3ไม่ก็บอล แต่เขาก็เฉลี่ยมาเหมือนกัน เราสามแล้วกัน แต่เขาไม่ได้โหด ผมพลาดเองอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก พลาดแล้ว มันกระตุกด้วยเวลาแชทมา เป็นอะไรที่เสีย สมาธิอ่ะ โทรมาแล้วมากวนเงี้ยมันแบบ หัวมันจะร้อนง่ายก็น่าจะรู้เกมนี้เป็นเกมที่แบบ หัวร้อนง่ายไง เดี๋ยวละ หัวครับ โอ้ยโดดไม่โดนด้วย มันดึงละ ไหว นะครับเกมนี้ก็ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมากครับก็มาตาม เปิด2คิวทำ damage ได้1,000 กว่า เราจะมาสอนกันคลิปหน้าต่อนะครับเอาใจช่วย